เต่าเชิญยิ้ม อดีตตลกดังยุค 90 เล่าชีวิตครั้งเฟื่องฟู เงินเดือนไม่ธรรมดา เปลี่ยนรถกว่า 50 คัน เป็นตลกดังยุค 90 สำหรับเต่าเชิญยิ้ม คำพูดติดหู ฮานาก้า ในยุคเฟื่องฟูของตลก ไม่มีใครไม่รู้จัก มีงานทุกวันไม่เคยได้พัก แต่เมื่อคาเฟ่ได้ปิดลง ก็เป็นยุคมืดของวงการตลกทันที รวมถึงเต่าเชิญยิ้มด้วย เมื่อผู้สื่อข่าว ข่าวสดบันเทิง ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ถึงเรื่องราวชีวิตของอดีตตลกดัง โดยเจ้าตัวนั้นได้เล่าว่า ตอนนี้ผม 60 กว่า ก็เข้าวงการตลกเกือบมา 40 ปี ผมเข้าวงการตลกเพราะพี่โน้ตชวน เพราะพี่โน้ตเป็นคนเอาผมแต่ไม่ได้เล่นตลก แค่มาตีกลอง เมื่อก่อนมี 4 ตัว แทบทุกคณะเลย มือกลองมีคนเดียว มือกลองสองหน้า แม้แต่ตีดอกสะเดา เหลือเฟือ มกจกก็ตีกลองทั้งนั้น แล้วพอเราตีกลองอยู่หน้าเวทีมันกลายเป็นจำมุกแม่นไปหมดเลยทุกคน แต่เราเป็นลิเกอยู่แล้ว พี่โน้ตเลยบอกว่าลองไปทำทีมเล่นตลกไหม ทำทีมกับพี่โน้ตอะ พี่เจเรก็เลยไปทำทีม เราจำมุกแม่นจำได้ทุกคนเลย พี่เป็ด พี่โน้ตเล่นยังไงก็เลยเอามุกพวกนี้มาแนะ มาสอนกับทีมงานแล้วมาเล่น ก็เล่นมาเดือนเดียวมีรถขับ รถยนต์ ได้งานแทนเชิญยิ้มอย่างเดียวอะ ก็มีตังค์ ช่วงที่คาเฟ่กำลังรุ่ง ก็ออกจากบ้าน 6 โมงเย็น เริ่มเล่น 2 ทุ่ม เลิกตี 5 อย่างนี้ทุกวันนะ ชีวิตกลางวันแทบไม่เห็น เพราะนอนอย่างเดียว ตื่นมาก็ออกทำงานอย่างเดียวเลย ชีวิตตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง เงินทองดี ก็พี่โน้ตพูดอยู่ครั้งว่า เต่า ค่าตัวมึงเนี่ยนะ ค่าตัวพวกเราเนี่ย ค่าตัวแพงกว่านายกรัฐมนตรีนะ เงินเดือนถ้ารวมแล้ว ตอนนั้นวัยรุ่นก็ครับ แต่พี่เต๋าโชคดีตรงที่ไม่ติดการพนัน เรื่องหญิง ไม่มี เอาเงินมา support ไม่เปย์ให้เมียเก็บเงินตลอด เพราะเรารู้ว่าเราใช้จ่ายเองมีสิทธิ์หมดแน่ ก็ที่มีบ้าน มีรถ มีเงิน ส่งลูกเรียนก็เพราะเมียเก็บนี่แหละ เขาคอยเบรกเรา แต่พี่เต๋าก็พลาดเรื่องนึง เปลี่ยนรถมา 50 กว่าคัน ชอบรถ เป็นคนซื้อรถป้ายแดงมาไม่ถึง 3 เดือนก็ขายเลย ถ้าเจออีกคันสวยก็ขายอีกคันเลย แล้วซื้ออีกคันเลย ป้ายแดง ก็ขายพวกตลกด้วยกัน ก็หลายคนที่ซื้อกับเราใครซื้อต่อเต่าเชิญยิ้มได้กำไรทุกคน พอเป็นป้ายขาวก็เปลี่ยนคันใหม่ ออกป้ายแดงมาวันแรกไปโหลดเลย ใส่แม็กเราแต่งเลย เมื่อก่อนทีวีในรถยังไม่ค่อยมีเหมือนสมัยนี้ ต้องซื้อทีวีติดไว้ในรถ เพราะเราใช้ชีวิตกลางคืน ขับรถไปดูข่าวไปแล้วก็แต่งทุกคัน เครื่องเสียงก็แต่ง เงินหมดไปกับตรงนี้ ผมหมดหลายล้านเลย ยุคนั้นทองบาทละ 4,000 หมดเงินตรงนี้ไป ถ้าไม่ประมาทตรงนี้ ใช้ 1-2 คันก็พอ ใช้คำว่าบ้านซื้อบ้านราคา 10 ล้านได้เลย ณ ตอนนั้นหมดหลายบาท เมียไม่ดุหรอ ดุได้ไงเราหากิน เขาดุทีเรางอน เขาก็ตามใจ เรามานึกถึงตัวเองทุกวันนี้ ถ้าเชื่อเมียนะสบายกว่านี้ หมดกับรถ พวกตลกจะรู้กัน พวกทีมงานจะรู้ ใช้คำว่าบ้า บ้ารถ ตอนนั้นที่มีเงินในมือมีประมาณเท่าไหร่ที่บอกเยอะมากๆ มันเหมือนเบี้ยหัวแตกนะ ไม่ใช่ได้มาวันนี้ใช้วันนี้แต่ได้แน่ๆ บางวันได้ 20,000 บาท บางวันได้ 10,000 บาท แต่อย่างน้อยเข้าบ้านเกือบหมื่นทุกวันเลย อันนี้เงินคาเฟ่นะ นี่ตีอย่างต่ำนะ ไม่เกี่ยวกับหนังละคร บางทีคาเฟ่ก็ 5,000 บาท หลังจากแบ่งค่าตัวกันแล้ว 5,000 ก็เข้ากระเป๋า ถ้ารับหนังค่าตัวก็จะอีกอย่างหนึ่ง รับละครเล่นคาเฟ่ก็2เด้งละ เมื่อก่อนเงินดีก็เงินเยอะพอรวมหลายๆงาน หมดไปกับรถไม่มีเรื่องอื่นเลย เรื่องหญิงไม่มี การพนันไม่ติด เพราะเรารู้สึกว่าถ้าได้ก็ดีใจ ถ้าไม่ได้ก็เสียความรู้สึก แล้วไม่เล่นเลย ชีวิตตลกในยุคนั้นเป็นยังไงบ้าง ฟุ่มเฟือยนะ เงินทองฟุ่มเฟือย อยู่ที่ว่าใครจะรู้จักประหยัด รู้จักเก็บเท่านั้นเอง ตลกหลายๆคนชีวิตตอนมีเงินก็มี แต่พอไม่มีเงินก็จน จบทุกอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ ใช่ ถ้ารู้จักเก็บก็จะดี แต่พี่เต่าโชคดีตรงที่เมียเก็บให้ ทุกวันนี้ก็ไม่มีภาระอะไร บ้าน รถ ไม่มีอะไรต้องผ่อน ตื่นมาถ้ามีงานนอกก็เป็นเงินกิน ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เรายังมีเงินเก็บ แต่ไม่ได้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี แต่ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรทุกวันนี้สบายๆ ลูกเต้าทำงานหมดแล้ว เคยมีดราม่าตกอับ ตอนนั้นที่มีข่าวดราม่าเมียขายไก่ทอด แล้วแจ็คน้องเจี๊ยบเชิญยิ้มมาสัมภาษณ์ ธรรมะเราไม่ให้ใครรู้เลยชีวิตเราบางทีบอกตรงๆ ว่าอายอะ แต่ตอนนั้นก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินนะ มีเงินนะ มีงานปกติ แค่แฟนขายของแล้วเรามาช่วยขาย ภาพลักษณ์ที่ออกมาพอไปออกสื่อเลยกลายเป็นตลกตกอับ แต่หารู้ไม่ว่าลูกก็เรียนการบินคือเรียนดีๆอะ มันตกอับตรงไหนนะ พอแจ็คสัมภาษณ์เสร็จรายการทีวีเรียกเราไปสัมภาษณ์เยอะเลย น้องบุ๋มปนัดดาบอกว่าพี่เต่าไม่เห็นตกอับเลย แย่ตรงไหน ลูกเต้าก็เรียนดี เหมือนไปได้เงินฟรี เหมือนมีข่าวแล้วกลับมาทำให้เรามีกระแสอีกรอบหนึ่ง รายการติดต่อมาก็ได้เงินเป็นแสนอะ พร้อมกับหัวเราะ คือบางทีสัมภาษณ์แล้วตัดช่วงจั่วหัวให้ดูน่ากลัว ให้ดูว่าแย่หรอ แล้วภาพดีๆ ภาพดูหล่อไม่เอาลง เรานั่งเศร้าๆ เอาหน้าไปลง มันต้องขายตรงนี้ แต่ก็ต้องดูเนื้อใน ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ